จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ตัดลำต้นสาวน้อยประแป้งมาชำนะคะ มาดูตอนนี้ค่ะ นี่ออกแล้วนะคะ ออกยอดแตกยอดมาแล้วนะคะ นี่ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาออกจากดินให้ดูค่ะ ทำไว้ทั้งหมด4ขวดนะคะ ล็อตนี้4ขวดนะคะ ที่ชำไว้ นี่ ใหญ่เลยนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ ก็จะเป็นล็อตใหม่นะคะ ก็แตกยอดแล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอารากให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่แตกยอดตามลำต้นแบบนี้นะคะ ที่บอกนะคะ อันนี้ก็จะแตกอีกค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ตามตาตรงนี้ค่ะ เนี่ย จะออกอีกนะคะ โอ้รากเขาเยอะมากค่ะ เดี๋ยวจะล้างน้ำให้ดูนะคะ มาดูลำต้นนี้ค่ะ นี่กำลังจะออกเลยนะคะ สองตา กำลังกระแตก นี่รากเขา สาวน้อยประแป้งรากจะเยอะมากค่ะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ จากคลิปที่แล้วจะเห็นว่าเราชำลำต้น ทั้งแนวนอนและก็แนวตั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวนอนนะคะ ที่เรานอนไว้แบบนี้นะคะ ยอดเขาก็จะแตกมาแล้วเขาก็ จะเลี้ยวหาแสงสว่างออกขึ้นมาเองนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย เวลาเราปลูกลงปลูกเราก็ปลูกแนวนอนเหมือนเดิมอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็แนวนอนเหมือนกันนะคะ โอ้อันนี้รากทะลุ รากเหมือนจะลงดิน เดี๋ยวเราดึงก่อนนะคะ รากยาวเกิน นี่ เหมือนกันค่ะ นี่รากยาวมาก จะทะลุดินไปแล้วนะคะ นี่ล้างให้ดูแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ล้างรากให้ดูเลยนะคะ นี่รากเขาจะหนามากใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะอันนี้จะยาวมากเลยค่ะนี่ ยาวมาถึงนี่เลย แนวนอนและแนวตั้งนะคะได้หมดนะคะ แตกยอดเหมือนกันหมดตามตานะคะ เวลาเอาไปปักชำเนี่ย ให้ดินกลบให้หมดเลยค่ะนี่ หัวท้ายดินกลบให้มิดเลยนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะก็ยังสดอยู่นะคะถ้ากลบไม่หมดนะคะตรงแห้งเน่าแล้วก็อาจจะเป็นเชื้อรานะคะ ต้องกลบให้หมดเลยค่ะจะได้สดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือ รดน้ำทุกวันค่ะเพราะว่าเขาจะชอบน้ำนะคะสาวน้อยประแป้งชอบน้ำที่ชื้นๆนะคะ รดน้ำพอชุ่มนะคะสาวน้อยประแป้งก็จะแตกยอดไวนะคะออกรากไวค่ะไม่ต้องรอถึงเดือนค่ะ20กว่าวันก็ออกแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็เอาไปปลูกปกติค่ะเพื่อนๆใช้ดินธรรมดาหรือว่าดินใบก้ามปูก็ได้นะคะขึ้นหมดค่ะเพื่อนๆช่วงแรกๆเราก็เอาไว้ในร่มก่อนนะคะหลังจากที่เขาปรับสภาพได้แล้วนะคะก็นำไปวางไว้ในที่แดดรำไรหรือว่าแสงแดดจัดก็วางได้นะคะ การปักชำสาวน้อยประแป้งนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะขยายพันธุ์ได้ง่ายๆเลยค่ะเพียงแค่เราตัดลำต้นนะคะ มาปักชำเป็นท่อนๆนะคะจะปักชำเป็นท่อนเล็กกว่านี้ก็ได้ค่ะตัดครึ่งอย่างนี้ตัดครึ่งอย่างนี้ไปชำได้เลยนะคะ ค่ะอันนี้จะชิ้นใหญ่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ